เฮ้ย ไป เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มาเพลงอ่ะมาเพลงก่อน ไอ้ โอ้ขอบคุณมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะรายงานตัวเพื่อนเนี่ยนะ เอา
ไม่ใช่ฝึกทหารมาได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาพร้อมยัง รายงานตัวเลย โอ้ เอาไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยครับผมครับผมมาเพมายืนด้วยยืนให้ไปยืนเต้าเพื่อนไปได้ยังไปยืนด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ควาย